พี่เจมส์ครับถ้าผมอยากเทรดได้เองโดยไม่พึ่งคนอื่นครับผมต้องทำไงครับพี่
ตลอดระยะเวลาในการเทรดของผมเนี่ยสิ่งที่ทำให้ผมเทรดได้เองตลอดเนี่ยคือผมไม่เคยคิดจะขอแผนการเทรดจากเพื่อนเลยจากอาจารย์หรือว่าตามในกลุ่มว่าเข้าเทรดตรงนี้เราจะ ที พี หรือว่า เอส แอล ตรงไหนเราจะถือต่อดีไหมหรือเราจะ cut ดีเราเทรดชนะแล้วเราจะทำซ้ำอีกยังไงทำยังไงดีในวันที่เราแพ้เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆครับและไม่อยากโทษใครเพราะถ้าเราไปตามเทรด setup ของคนอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่โทษคนอื่นมากกว่าโทษตัวเองครับแต่ผมค่อยเก็บความรู้ค่อยเก็บประสบการณ์ครับจดจำทดลองแล้วก็ลุยเองก่อนมีจังหวะได้บ้างโดนบ้างมีจังหวะที่แบบโดนวันหนึ่งเป็นหลักล้านครับหลักสิบล้านก็มีครับแต่หนึ่งสิ่งที่ผมมีคือผมมีหัวใจของคนที่กล้าได้กล้าเสียค่อยๆพัฒนา skill ของความชินชาในตลาดไปครับตามระดับความโหดของตลาดที่ผมเคยเจอผมไม่เคยเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลยครับว่าใครจะเก่งกว่าผมหรือว่าใครจะดีกว่าผมหรือว่าใครจะปลอมหรือว่าจริงใครจะเทรดได้เยอะกว่าใครจะเทรดได้น้อยกว่าคนนี้เทรดดีคนนี้ mindset ดีเพราะจริงๆครับในตลาดนี้เราไม่รู้หรอกครับว่าใครจริงหรือว่าใครปลอมเราดูแค่นี้พอครับว่าเขารวยจากการเทรดจริงๆหรือเปล่าใช้ชีวิตให้สมเหตุสมผลกับสิ่งที่เขามีหรือเปล่าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความรู้ที่เขามีให้เนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับเราหรือเปล่าและผมไม่เคยโทษตลาดครับว่าตลาดนี้เอาเงินผมไปเยอะแล้วตลาดนี้มันไม่ดีตลาดมันร้ายเพราะไม่มีใครจับมือผมไปเทรดครับและตลาดก็ไม่ได้บังคับให้เราเข้าเทรดครับสำหรับผมตลาดนี้เป็นของได้เสียครับเราจะโดนมาเยอะแค่ไหนเจ็บมาเยอะแค่ไหนก็กัดฟันสู้ครับเดี๋ยวเราค่อยมาเอาคืนคิดว่าฝากเงินไว้กับตลาดก่อนก็ได้ครับเชื่อไหมครับตั้งแต่ผมเริ่มเทรดจนถึงวันนี้เนี่ยผมยังมั่นใจตลอดว่าผมจะรวยจากตลาดนี้และผมเชื่อว่าผมจะสามารถเปลี่ยนชีวิตจากตลาดนี้ได้ครอบครัวผมจะสบายแต่ความมั่นใจของผมเนี่ยผมจะไม่เชิญชวนให้ใครมาเทรดแบบรวยแน่สำเร็จแน่จากตลาดนี้แต่ผมจะมั่นใจไว้ลึกๆเพื่อสร้างความเชื่อให้ตัวเองก่อนและผ่านไปสิบปีตั้งแต่ผมเทรดมาจนถึงวันนี้เนี่ยภาพวันแรกจนถึงวันนี้ยังชัดเจนเสมอตลาดนี้ไม่ได้วัดกันที่เราเทรดวันเดียวแล้วรวยเลยแต่วัดกันที่ใครเนี่ยสามารถยืนระยะได้นานกว่ากันและไม่ว่าจะนานแค่ไหนครับผมจะสู้กับมันเรื่อยจนกว่าผมจะได้นั้นชัยชนะจากตลาดนี้เนี่ยคือความร่ำรวยแบบมีสติเราต้องเป็นคนที่ไม่บ้าจนเกินไปและไม่ขี้ขลาดจนเกินไปจำไว้ครับว่าสนามนี้ไม่หมูครับไม่มีการเทรดเสียเยอะแล้วขอเงินคืนได้ไม่มีส่วนลดไม่มีพอร์ตแตกสะสมแล้วสามารถแลกเงินคืนกลับมาได้และไม่มีโปรโมชั่นสำหรับคนที่เทรดเสียซ้ำๆนะเรามีแค่ความรู้ประสบการณ์และทุนของตัวเองเท่านั้นครับที่จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดนี้โค้ชเจมส์เนี่ยให้ความรู้ฟรีได้สอนฟรีได้เราสามารถเรียนหน้าเพจได้เลยผมเองก็เป็นคนที่สะบักสะบอมมาก่อนในตลาดนี้แต่ผมเข้าใจธรรมชาติของตลาดเราแค่ต้องอยู่ให้ได้กับมันทุกวันและจำไว้ว่าแบบนี้ครั้งต่อไปเราจะไม่ทำมันอีกผมเชื่อว่าตลาดปีนี้หลายคนได้เห็นการทำ all time high หลายครั้ง all time high รายวันเลยและก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะคลายความโหดลงเลยครับหลายคนเนี่ยแพ้ตลาดแบบยับยับหลายคนชนะตลาดจนร่ำรวยแต่สิ่งที่ทุกคนได้กันมาเนี่ยก็คือประสบการณ์จากตลาดที่ทุกคนไม่เคยเจอและประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่ราคาแพงแล้วหาเรียนได้ยากมากๆไม่มีสอนที่ไหนใครที่สามารถยืนหยัดและผ่านตลาดช่วงนี้ไปได้เนี่ยผมนับถือหัวใจของพวกคุณมากๆครับและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะพิมพ์สู้ต่อใต้ช่องคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ